สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สรุปผลการแข่งขันกีฬาเปตองรายการ World Game 2025 ซึ่งจัดขึ้นณเมืองเฉิงตูสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 7 ถึง 17 สิงหาคมที่ผ่านมา ในการแข่งขันครั้งนี้มีชาติที่เข้าร่วมทั้งสิ้น 9 ประเทศ ประกอบด้วยประเทศไทย ฝรั่งเศส ตูนิเซีย สเปน เบนิน เวียดนาม อิตาลี
มาดากัสการ์
และประเทศจีนเจ้าภาพ ประเทศไทยภายใต้การดูแลของสมาคมลูกบูไทย ได้ส่ง2นักกีฬาทีมชาติลงทำการแข่งขันได้แก่ จ่าอากาศตรีรัชตะคำดี หรือทรีสุโขทัย และพันจ่าอากาศเอกหญิง นันทวันเฟื่องสนิท หรือฝ้าย โดยมีการแข่งขันทั้งหมด 3 ประเภท ได้แก่ ชูตติ้งชาย ชูตติ้งหญิง และคู่ผสม ผลการแข่งขันประเภทชูตติ้งชาย เหรียญทองตกเป็นของทีมชาติเบนิน เหรียญเงินอิตาลี และเหรียญทองแดงประเทศไทย ในประเภทชูตติ้งหญิง เหรียญทองเป็นของทีมชาติตูนิเซีย เหรียญเงินเจ้าภาพจีน เหรียญทองแดงอีก1เหรียญเป็นของประเทศไทย และประเภทสุดท้าย คู่ผสม เหรียญทองตูนิเซียคว้าไปครอง เหรียญเงินทีมชาติไทย เหรียญทองแดงเป็นของฝรั่งเศส เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับทัพนักกีฬาเปตองทีมชาติไทย ที่สามารถคว้ามาได้ถึง 3 เหรียญรางวัลจากทั้ง 3 ประเภทการแข่งขัน สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างน่าภาคภูมิใจ ขอชื่นชมในความทุ่มเท มุ่งมั่น และหัวใจของนักกีฬาทั้งสองคน ทรีสุโขทัย และฝ้ายนันทวัน รวมถึงทีมงานเบื้องหลังทุกท่าน ขอส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาของเราทุกคนในการฝึกซ้อมและพัฒนาฝีมือ เพื่อก้าวต่อไปสู่สนามระดับโลกในอนาคต เราภูมิใจในตัวคุณ ขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับคนไทยทุกคนครับ